เทศบาลตำบลท่ายางนะคะได้ขุดลอกท่อน้ำทิ้งที่มีเศษปฏิกูลทับถมนะคะซึ่งเป็นการกีดขวางทางระบายน้ำเสียทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะในการแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนค่ะ นางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางพร้อมด้วยคณะผู้บริหารมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกันนำอุปกรณ์ขุดลอกเศษปฏิกูลที่ทับถมอยู่ในท่อระบายน้ำซึ่งเป็นน้ำเสียในเขตตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายางเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำหรับการขุดลอกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลตำบลท่ายางคณะผู้บริหารได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการในช่วงหน้าแล้งอยู่เป็นประจำเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดในช่วงฤดูฝนซึ่งขั้นตอนในการขุดลอกท่อเพื่อนำเศษสิ่งปฏิกูลขึ้นมาเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีในการใช้รถดูดล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำแต่บางครั้งกรณีท่อระบายน้ำมีขนาดเล็กและมีเศษวัสดุขนาดใหญ่กีดขวางทางน้ำก็จะใช้คนลงบ่อพักเพื่อตรวจสอบและนำออกมาก่อนที่จะใช้รถดูดล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำต่อไปการลอกท่อเป็นวิธีการหนึ่งในการระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำได้เป็นปกติไม่เกิดการอุดตันจนน้ำท่วมขังมาได้อีกอีกทั้งเพื่อเป็นการปรับปรุงสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันและปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนั่นเอง อำเภอท่ายางนะคะก็ได้มีการเตรียมการจัดงานมหกรรมการเกษตรและของดีท่ายางอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยการนี้จะมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมสำหรับบรรยากาศของการเปิดงานแล้วก็มีริ้วขบวนต่างๆจากตำบลต่างๆนะคะร่วมการนำเอาขนบธรรมเนียมแล้วก็วิถีชีวิตของแต่ละตำบลมาตกแต่งประดับประดาได้อย่างสวยงามค่ะ ริ้วขบวนแห่ของตำบลต่างๆในเขตอำเภอท่ายางที่ล้วนตกแต่งประดับประดาไปด้วยพืชผลทางการเกษตรที่ลือชื่อของอำเภอได้อย่างลงตัวและที่ทุกตำบลล้วนน้อมนำพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาติดตั้งไว้บริเวณเหนือรถขบวนซึ่งหมายถึงว่าประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างเทิดทูนเหนือหัวซึ่งพระองค์คือพระมหากษัตริย์ไทยนอกจากนั้นริ้วขบวนยังตกแต่งถึงสัญลักษณ์ถึงขนบธรรมเนียมและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่บางพื้นที่มีศิลปะประจำภายในตำบลซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีขึ้นอีกครั้งระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บนถนนใหญ่สายกลางในเขตเทศบาลตำบลท่ายางกับงานมหกรรมการเกษตรและของดีท่ายางประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ที่ทางอำเภอท่ายางได้กำหนดจัดขึ้นโดยนายชวริตปราบพรามในอำเภอท่ายางมีกำหนดจัดขึ้นในวันดังกล่าวสำหรับสาเหตุหลักของการจัดงานมหกรรมการเกษตรและของดีท่ายางเนื่องจากอำเภอท่ายางถือเป็นเมืองเกษตรกรรมประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพหลักในการทำนาทำสวนทำไร่ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญก็คือข้าวกล้วยหอมทองมะนาวชมพู่สับปะรดและพืชผักสวนครัวต่างๆในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีก็จะมีผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมากทำให้เกิดปัญหาล้นตลาดส่งผลให้ราคาตกต่ำดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาอำเภอท่ายางจึงกำหนดจัดงานดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตที่ตกต่ำนอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้เดินทางมาชมและเลือกซื้อสินค้าพืชผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการชมการแสดงด้านหน้าเวทีและการประกวดพืชผลทางการเกษตรควบคู่กันไปนอกจากนี้ยังมีการตั้งบูธจำหน่ายสินค้าทั่วไปอีกด้วยดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมภายในงานมหกรรมการเกษตรและของดีท่ายางครั้งที่ ยี่สิบห้า ตามวันและเวลาดังกล่าว มาดูกันที่ข่าวอุบัติเหตุอาชญากรรมในเขตอำเภอท่ายางนะคะได้เกิดเหตุคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะประกบจี้ชิงทรัพย์เจ้าทุกข์ในเขตอำเภอท่ายางและอำเภอบ้านลาดในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็คาดว่าจะสามารถจับตัวผู้กระทำความผิดได้ในไม่ช้านี้ค่ะ พันตำรวจเอกพีรพจน์ระหว่างบ้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายางมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายางและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดเร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้ายที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บุกเดี่ยวก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์นางสาวศิริลักษณ์สุขสำราญอายุ ยี่สิบหก ปีพนักงานประจำห้างสรรพสินค้าชื่อดังในเขตอำเภอท่ายางเมื่อช่วงเช้าวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาโดยได้ทรัพย์สินเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งโทรศัพท์มือถืออีกจำนวนสองเครื่องจากนั้นได้หลบหนีไปตามถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพแล้วไปก่อเหตุชิงทรัพย์เจ้าทุกข์ในเขตอำเภอบ้านลาดซ้ำอีกหนึ่งรายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองรายคือคนร้ายคนเดียวกันโดยขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮันด้ารุ่น พี ซี เอ็กซ์ สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนสวมเสื้อเอี้ยมคลุมทับนุ่งกางเกงขายาวชนิดแนบเนื้อสวมรองเท้าสีแดงในลักษณะที่ขับขี่ดูจะคล้ายๆสาวประเภทสองล่าสุดจากแนวทางในการสืบสวนเจ้าหน้าที่พอที่จะทราบถึงตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุในครั้งนี้แล้วซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานแวดล้อมและหลักฐานทางระบบเทคโนโลยีด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านของกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ยังพบอาวุธปืนแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมยาไอซ์ค่ะจำนวน ศูนย์จุดแปดห้า กรัมนะคะนอกจากนั้นยังควบคุมตัวผู้เสพได้อีกหนึ่งรายด้วยค่ะ ร้อยตำรวจเอกประภัยโต้ตอบรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่ายางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรท่ายางควบคุมตัวนางสาววาสนาพิจารอายุสามสิบปีนายประวุฒิร้อยแก้วอายุยี่สิบหกปีและนายสมบัติอาศัยเจ้าอายุยี่สิบสามปีซึ่งทั้งสามเป็นชาวบ้านหนองแขมอำเภอท่ายางมาลงบันทึกประจำวันในการจับกุมหลังถูกจับกุมเมื่อช่วงเช้าวันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมของกลางเป็นยาไอซ์จำนวน ศูนย์จุดแปดห้า กรัม อาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก และเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง โดยก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านางสาววัฒนาซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของนายประวุฒิและพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองเก้าห้าทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแทนสามีที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้โดยมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้โทษกับวัยรุ่นทั่วไปมีนายประวุฒิน้องเขยรู้เห็นเป็นใจด้วยจึงขออนุญาตศาลจังหวัดเพชรบุรีเพื่อออกหมายค้นบ้านเลขที่ดังกล่าวกระทั่งพบของกลางตามจำนวนดังกล่าวโดยนางสาววาสนายอมรับว่ายาไอซ์ที่ซุกซ่อนอยู่บริเวณปลั๊กเปิดปิดไฟฟ้าภายในบ้านพักจำนวน ศูนย์จุดแปดห้า กรัมเป็นของตนเองจริงส่วนอาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดนายประวุฒิยอมรับว่าเป็นของตนเองเจ้าหน้าที่จึงนำตัวลงมาบันทึกการจับกุมส่วนอีกรายขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังกลับจากการควบคุมตัวนางสาววาสนาและนายประวุฒิได้สังเกตเห็นนายสมบัติอาศัยเจ้าขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่ริมถนนเพชรเกษมแต่ระหว่างทางเมื่อนายสมบัติพบเห็นเจ้าหน้าที่จึงแสดงอาการพิรุธแล้วพยายามบิดคันเร่งเพื่อหลบหนีกระทั่งเจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวเอาไว้ได้สอบถามนายสมบัติรับสารภาพว่าตนได้เพิ่งเสพยาบ้ามาจำนวนหนึ่งเม็ดและกำลังจะเดินทางไปทำงานแต่ระหว่างทางพบเจ้าหน้าที่และก็ตั้งใจที่จะหลบหนีเนื่องจากกลัวที่จะถูกควบคุมตัวมาตรวจหาสารเสพติดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์พบว่าปัสสาวะมีสารเสพติดจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป